洋蘭忍法錦銀河忍法千変万化。行くぞ、奥義忍法繚乱滅殺人。
เจียงเย่ เจิ้งเต๋าติดต่อคุณมาหรือยังอะฮะ ยังไม่มีการติดต่อเลยค่ะ ไม่ว่าบริษัทจะยุ่งแค่ไหน แต่คุณลูกก็ควรจะนัดพบคุณนะ นั่นสินะ อ่ะ มาแล้วสะบัดบ๊อบมาใช่ นั่นมัน อุ๊ยแหม คุณซูไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ได้ยินว่าคุณกลับมาจากอเมริกานั่นเหรอ เนี่ยคุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะคะอยากสารแหน่ คุณเย่ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ถึงฉันจะไม่อยากเจอคุณก็เถอะ เถียงในใจ เออใช่แล้วค่ะ คุณซู ชุดคุณเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ใช่ไหม ดูเหมือนว่ามันจะถูกออกแบบมาสำหรับคุณซูเลยนะคะ เหมาะกับคุณมากมากเลยอ่ะ ชมนิดหน่อย คุณซูครับ พวกเราจะไปประชุมบริษัทกันสายแล้วนะคะ อย่าไปเสวนากับคนขี้เผือกเถอะค่ะ ไปกันเถอะ คุณเจ้งั้นฉันต้องมีเรื่องต้องทำน่ะ ไว้เจอกันทีหลังนะคะ โอเคค่ะ คุณซู เดินไปก็ระวังระวังสะดุดก้อนหินนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว นี่สู้จริงๆคนนี้ ยังมีหน้ามาทำหน้าเข้มใส่ตัวอีก น่ารำคาญจริงๆ ว่าไงพี่เจียงหาว คุณเห็นเย่ซินไปหรือยังอ่ะ ซินหยา ซินไปเธอเปลี่ยนไปอย่างมากเลยแหละ เธอพูดถูก เธอไม่เพียงแต่มีความรักใหม่เท่านั้น แต่เธอยังให้กำเนิดเด็กสองคนจากผู้ชายคนนั้นอีกด้วย ฮะ เด็กอะไรวะ เดี๋ยวนะ พี่พูดอะไรนะ เย่ซินไปมีลูกสองคนงั้นเหรอ ใช่ พี่เห็นกับตาเลยว่าเธอมีลูกสองคนกับไอ้ผู้ชายนอกสมรสนั่นน่ะ แถมหล่อนยังบอกด้วยนะว่าต้องขอบคุณซินหยามาก เธอทำให้พี่ผิดหวังจริงๆอ่ะ เด็กเหรอ ลูก เป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวท่านไม่ได้ทำแท้งไปแล้วงั้นเหรอ ไม่สิ เรื่องนี้ฉันต้องยืนยัน ชวบไปแล้ว เดินแล้ว ดุมๆ โอ๊ย เจ็บ นี่เธอน่ะ หัดขอโทษคนที่เดินชนบ้าง หืม นั่นมันดูเหมือนเย่ซินหยานี่นะ อะไรของเขาเนี่ย เดินเข้าร้าน อันนี้ ทางนี้แล้ว แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ ขอนั่งก่อนดิ เฮ้ย ร้อนจังเลยนะ ขอดื่มน้ำก่อนได้ไหม พนักงานเสิร์ฟครับ กรุณานำน้ำชามะนาวเย็นมาด้วยครับ เอามาสักแก้วหนึ่ง เอ้ยไม่สิ เอามาเป็นหม้อเลยครับ ใช้เยอะ มันลำบากมากเลยนะ แล้วคุณได้อะไรมาจากบ้านป้าบ้างอะ ไม่ต้องห่วงหน้าฉันจัดการเรื่องอื่นๆให้แล้วอ่ะ เอานี่ นี่ไงเส้นผมเนี่ย ความรักจะถูกเปิดเผยเร็วๆนี้แหละ เล่นต่ออีก5 นาทีนะโอเคไหมครับค่ะ เสี่ยวเคอเสี่ยวไอเค้กอบเสร็จแล้วนะกลับมากินได้แล้ว แม่เหรอเค้ก แม่พวกเรากำลังไปค่ะ ฉันจะรับมือเด็กๆพวกนี้ไม่ไหวแล้วนะเขาล่าเริงเกินไปอ่ะ ไอ้ชืบเฮ้อเหนื่อย ไอ้ยารถน่าสงสัยอ่ะ ไอ้ชืบสั่งกล้อง เห็นแม่กับลูกสองอ่ะ นี่มันบ้านะให้ตายเถอะยี่ซินไปเธอไม่ได้ทำแท้งด้วยซ้ำอ่ะ น้อยแกกล้าโกหกฉันแกกล้าโกหกฉันสินะ แกมีลูกแล้วจริงๆด้วยนี่ แกให้กำเนิดลูกของลู่เจียวเฟิงจริงๆเหรอเนี่ย เออใช่ เรื่องจริง มันคงไม่เป็นหุ่นยนต์หรอกมั้ง ไม่ฉันจะไม่ยอมให้ใครก็ตามรู้เรื่องนี้เด็ดขาดว่าเธอให้กำเนิดลูกของลู่เจียวเฟิง ถ้ารู้คุณซวยแน่ สีนี้สว่างเกินไปหรือเปล่านะ อันไหนหน้าใสกว่ากันนะอันตัวนี้อันนี้ อาชีพอะตัวเผือกประจำเรื่องมาแวว มีเซนส์ว่าคนมีความรักกำลังวุ่นวายเลือกเสื้อผ้า ใช้เสื้อผ้าเหมือนเด็กอนุบาลเลยแฮะ ชะเออเดี๋ยวฉันเก็บให้เรียบร้อยเองอะ เอาหน้านะ ใช่สิอย่าลืมจัดระเบียบเสื้อผ้าให้มันเรียบร้อยด้วยนะ แล้วก็หาชุดที่สวยงามที่สุดที่จะต้องใส่ภายในวันพรุ่งนี้ด้วยนะเข้าใจไหม พี่สินพูดอะไรเนี่ยเขินหมดแล้วเนี่ยนี่แน่ ฮะฮะฮะ โอเคโอเคดูสิเธอดูเหมือนกำลังรอคอยมันอยู่ในใจอย่างชัดเจนเลยนะ แต่เธอไม่ยอมรับมันด้วยปากของเธอเองอะ ซึนใช่ไหม พูดอะไรน่ะไม่รู้เรื่องเลย จริงเหรอ ขนาดนี้แล้วอย่ามาซึนหน่อยเลย ยอมรับมาเถอะหน้าว่าเธอน่ะชอบลู่เจียเฟิงใช่ไหม ฮันแน่ ฉันก็แค่รู้สึกขอบคุณเขาเฉยๆอ่ะ ไม่มีความรู้สึกอื่นเลย เอาล่ะโอเค มันก็เป็นเรื่องปกติแหละนะที่ชอบลู่จือเฟิงน่ะ เจ้าชายขี่ม้าขาวบวกกับเพชร ไม่รู้จะกี่กะรัตก็ไม่รู้แหละเขามีเสน่ห์แล้วก็หล่อเหลามากเลยใช่ไหม ถ้าหากตัวเธอไม่ชอบเขาน่ะสิแสดงว่าเธอผิดปกติอ่ะ เออว่ะ เออจริง เรื่องนั้นมันก็ ฉันรู้นะว่าเธอกังวลอะไรนะแต่มันไม่มีประโยชน์หรอกที่จะคิดถึงมันน่ะ หลายๆอย่างมันอาจจะรู้ด้วยการที่ไปออกเดทครั้งนี้ก็ได้นะ สู้ๆ เออ พี่ก็พูดถูกนะ ฉันกังวลมากเกินไปก็ไม่ดีอ่ะ นี่แหละคือไป๋จื้อที่ฉันรู้จักละ ไป๋จื้อที่เข้าไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญไงล่ะ เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาเดี๋ยวพี่คนนี้จะช่วยเลือกให้นะ เอาอันนี้ดีไหมนะ เอาชุดนี้ดีเปล่าอ่ะ และเวลาก็ได้ไหลผ่านไป
2,000 years later.
ไอ้ชื้อมารอสาวแต่งตัว5 ชั่วโมงแล้วยังไม่มาเลยจะค่ำแล้วเนี่ย ลุงลูกครับ คุณลุงลูกครับมาแล้ว อ้าวเสี่ยวเคอร์เสี่ยวไอสวัสดีนะ นั่นมัน คุณลูกสวัสดีตอนเช้าค่ะ โอ้สวยมากแค่เดินมานี่ออร่าจับแล้ว ลู่จือเฟิงนี่อึ้งกิมขี